Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ชาว Apex ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ หุ่นสวย fit firm หน้าสวยๆนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าปีใหม่เราอยากให้ของขวัญตัวเองนะคะ มาเลยค่ะ อยากจะบอกว่ามา fit firm แบบคเดียกันนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบรู้สึกว่า เอ๊ะเราอยากจะชวนคนที่เรารักมาสวยไปกับเราหล่อไปกับเรา ก็ควงคู่กันมาทำเลยนะคะ จะได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ที่แบบสวยขึ้นค่ะ เราต้องสวยขึ้นทุกปี เราต้องดูเด็กขึ้นทุกปี เราต้องหุ่นดีขึ้นทุกปีนะคะ เราต้องแบบถอยหลังอายุความสวยเราเพิ่มขึ้นค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year APEX Family ของเนนะคะ ขอบคุณที่ดูแลเนมาตลอด ตั้งแต่ก่อนแต่งงานจนแต่งงานหลังแต่งงานก็ยังสวย เพราะว่า APEX ดูแล และจะให้ดูแลตลอดไปเลยค่ะ ขอบอกทิปนะคะสำหรับหนุ่มๆผู้ชายไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้สาวๆ สามารถซื้อคอร์ส Fit and Firm ที่ APEX ให้นะคะ รับรองแฟนรักแฟนหลงค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ก็ขอบคุณ Apex มาก ๆ นะคะ ที่ดูแลแซมมี่มาเป็นอย่างดีนะคะ ก็ปีใหม่แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ก็ขอให้นึกถึง Apex ไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยความงามหุ่นรูปร่างที่ดีขึ้นนะคะ ก็ Apex รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ก็วาแวร์กับแอมนะคะ ขอขอบคุณ เอเปกนะคะ ที่ดูแลความสวยความงามให้ทั้งวาแวร์และก็แอมนะคะ มาตลอด หนึ่ง ปี
ค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากดูแลผิวแล้วก็รูปร่างนะคะ อย่าลืมมาที่ เอเปก นะ